สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ สวัสดี FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำครับ มื้อนี้นะครับผมสาวกุ๊กเขมราฐมากับบ่าวโจดีไซน์
ค่ะ
จะมีข่าวสารเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอัปเดตให้พี่น้องฟังนะครับผม
ค่ะ
สื่อใหญ่ สื่อใหญ่ชื่นชมอุ๋งอิ๋งแบบนี้เนาะ อุ้ย ไปอ่านแล้วตะลึงเลย
แต่ละสื่อแบบ โอ้โห ทำข่าวน้องเยอะมาก
สื่อใหญ่ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งออกสื่อแบบนี้เลยนะ สาวกุ๊ก เฮาเห็นแล้วเฮาตกตะลึง
จนพ่อโจได้แชร์โพสต์ แล้วก็แบบภูมิใจในตัวลูกสาวน้องอิ๋งมาก
ครับผม
น้องอิ๋งเป็นคนหนึ่งที่แบบกระแสนี่มาแรงตั้งแต่เดินเข้าสาวน้อยเนาะ ตั้งแต่วันแรกถึงปัจจุบันยิ่งดังยิ่งปังยิ่งทวีคูณความดังเนาะ
1 ปีที่ผ่านมานี่เราเห็นว่าชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย คือเปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัด
แม่น
คือตอนเนี้ยน้องโด่งดังระดับประเทศแล้วก็ข้ามไปถึงต่างประเทศ FC แฟนคลับของคนไทยเนาะ คนไทยไปอยู่ต่างประเทศ ก็ติดตามอุ๋งอิ๋ง
ติดตาม
มีแม่ฮักจากหลายๆ ประเทศโอนมาลัยมาให้ พ่อฮักเกาหลีเอย แม่ฮักจากทางยุโรปก็มีหลาย นี่แหละครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นคนที่สร้างปรากฏการณ์เฮ็ดให้กระแสของหมอลำเนี่ยครับ กลับมาบูมอีกครั้ง
ใช่
หมอลำกลับมามีกระแส กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจั่งซี้สาวกุ๊ก
ใช่
อุ๋งอิ๋งเป็นคนเฮ็ดให้เรตติ้งของเพลงหมอลำเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้กระแสหนึ่งในมาแรงกลับมาอีกครั้งในวงการเพลงหมอลำ
ใช่
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะ คันว่าเพลงมาแรงก็สิเห็นแต่เพลงพวกเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง เพลงอินดี้แน่ แม่นบ่เพลงหมอลำนี่ก็สิน้อยเด้ที่สิเห็นว่าติดมาแรงติดหยังในช่องยูทูบเนี่ย
แม่น
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบว่ามาจุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่
แล้วที่นี่อุ๋งอิ๋งเคยได้รับฉายานี้เด้ สาวกุ๊กเคยได้ยินบ่ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
เหมือนเคยได้ยิน
เพราะอีกอย่างก็คือ เวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ไส
ค่ะ
แฟนคลับที่ไปรอเบิ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็สิไปกันจนเต็มสนาม เต็มสนามอาญะ
เหมือนสร้างปรากฏการณ์เนาะ สร้างปรากฏการณ์
เต็มทุกพื้นที่อีหลี บ่ว่าสิขึ้นเหนือลงใต้ แสดงอยู่เทิงภูเขา แสดงอยู่จังหวัดทางภาคเหนือที่เป็นสิเป็นเขาเนาะ หรือว่าไปแสดงอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าต่างจังหวัดแถวๆ ตามหัวเมือง ตามทุ่งนาก็ซ่าง คือเต็มเกือบทุกสนาม คนเยอะจริงๆ แบบปฏิเสธไม่ได้ แล้วที่นี่ พอคนมาหลายจั่งซี้ กระแสหมอลำมาแฮงจั่งซี้ ก็คือเฮ็ดให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในละแวกนั้นของชุมชน ใช่ บ่ว่าสิเป็นพ่อค้า
พ่อค้าแม่ขาย
แม่ค้า แล้วก็ชุมชนที่ตรงที่หมอลำเพิ่นจัดงาน
จัด แม่น
ตามที่จอดรถ ที่จอดรถเอย โรงแรมเอย ที่พักเอยเต็ม
ที่พักแม่น
เนี่ยเห็นบ่ครับ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดีเลยของชุมชนในละแวกแถวๆ ที่หมอลำไปลง
แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับฉายาแบบว่า อุ๋งอิ๋งหมอลำน้อยมหัศจรรย์ สาวน้อยมหัศจรรย์ นางฟ้าเดินดิน ยัง อุ้ย ต่างๆ นานา สื่อจะตั้งให้น้องแล้วก็ FC อย่างเงี้ย
แม่นครับ อุ้ย ฉายา
ฉายา มีแต่
ฉายานี่เป็น ดีๆ เลย สิบๆ ฉายา
แม่น
เนาะ แล้วก็สมกับน้องทุกฉายาเลยครับ แต่ละฉายานี่
ใช่
ล่าสุดเนาะครับเนาะ ขออนุญาตอ่านโพสต์ ส่งโพสต์ก่อน ก่อนที่เราสิไปเข้าข่าวว่าสื่อใหญ่เว้าถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้แบบ แม่น ปลื้มมาก อ่ะ
ปลื้ม อ่ะ
ส่งงาน
น้องอิ๋งก็ได้ส่งงานจ้า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ทางศรีสะเกษเด้อจ้า ที่ฮักแพงเอ็นดูอีหล่าตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อๆ แม่ๆ ยังฮักแพงหล่าอยู่ตลอด ขอบคุณที่ยังอยู่นำหล่า บ่ถิ่มหล่าไปไส มื้อนี้พ้อกันอยู่หน้าจอนี่เด้อจ้า FC พลังเงียบ แฮชแท็ก FC พลังเงียบ แฮชแท็กพ่อชัยรัตน์ แฮชแท็กมาลัยด้านหน้าเวที แล้วก็รางวัลน้ำใจเด้อจ้า นี่ค่ะ ที่มีให้น้อง น้องก็ส่งงานทุกๆ วันค่ะ
ครับผม
น้องอิ๋งนี่เป็นคนน่ารักนะ เนาะ ก็คือยิ่งโด่งดัง แต่นิสัยน้องไม่เปลี่ยนเลย น่ารักจังได๋
อีหลี
ก็คือเก่าแหม อ่ะ
นี่แหละเป็นเอกลักษณ์ของน้อง น้องเป็นคนน่ารัก
น้องไม่มี
อยู่ข้างล่างเวทีเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งเลยเนาะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ
นี่ เด็กน้อยใสๆ แบบว่า
ใสๆ น่ารัก น่ารัก แต่พอขึ้นเวทีไปแล้ว โอ้โห ดุจนางพญา สาวปูจะไปเบิ่งรูปนั่นที่เฮ็ดผมมันน่ะ
นี่ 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 มีแต่คนบอกถึงนี่
ดุจนางพญา
ดุจราชินีหมอลำเด้ FC ตั้งให้ค่ะพี่น้อง คืออีหลี เนี่ย ราชินีหมอลำ สวยเนาะ แม่น เป็นสาวแฮงเนาะ
ปานนางงาม ปานราชินีหมอลำ
สวยแฮง แต่งมาลุคใดก็งามเนาะ อีหลี ก็เหมาะเนาะ อ๋อ
สวย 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 ลุคนี้สวย
สวยโดย
เนาะ
แบบ โดยรวมนี่ก็คือสวยทุกอย่าง มงลงนางงาม
มงลง มงลง แม่น แม่น ลุคมงลง
ลุคมงลง
โอเคครับ
ลุคนางงาม อ่ะ
โอเคครับผม เฮาได้ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับผม ที่ทางเพจข่าวลูกทุ่งที่มีคนติดตามหลายแสนนี่ได้เอาข่าวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาลงนะครับ เพิ่นได้บอกว่า ตะลึง ต้องตะลึง
แม่น
สวยงดงามมากๆ บ้านหลังใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่สร้างให้ครอบครัวที่จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้
ค่ะ
สร้างใกล้เสร็จ 100% คาดว่าใช้งบประมาณ 3-4 ล้านบาท ถือว่าอุ๋งอิ๋งชีวิตมาไกล สำเร็จอย่างรวดเร็ว มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาทั้งๆ ที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเพียง 1 ปี
ค่ะ
ล่าสุดนะครับ ทางเพจอุ๋งอิ๋งลิงน้อยก็ได้โพสต์รูปบ้านหลังใหม่ของอุ๋งอิ๋งในยามค่ำคืนสวยใหญ่โตมากๆ
ค่ะ
พร้อมเปิดไฟเล่นระดับ ส่องออกมา ส่งให้บ้าน งดงามเข้าไปใหญ่เนาะ สุดยอดจริงๆ แม่น อุ๋งอิ๋ง หมอลำอีหล่ามหัศจรรย์
พุ้นน่ะ โอ้ย หลังบักใหญ่เนาะ ออนซอนเนาะ เก่ง
สวย สวย สวยเนาะ สวยมากเลยเนาะ
แป๊บเดียว
เปิดไฟ แล้วบอสโจก็ได้แชร์โพสต์ออกมาเด้ แชร์ข่าวออกมาก็บอกว่า พ่อคือภูมิใจแท้ บอสโจว่าเนาะ ภูมิใจนำตัวลูกสาวเพิ่นเนาะ
แม่น
สวยอีหลีสาวกุ๊ก
บ่แม่นรูปนี้บ่
รูปนี้ก็สวย
บ่าวโจ บ่าวโจเอาไปให้น้อง
บ่ อันรูปอันนี้
อ๋อ เสื้อสีม่วง
หันหน้า
เออ แต่ว่า
ชุดนี้แหละ แต่ว่าหันหน้าคนละรูป อุ้ย บ้านสวยๆ
อุ้ย
แล้วเปิดไฟแล้วสวยมาก
เพิ่นถ่ายคู่ลูกสาว อ่ะ ขอโทษเด้อบอสโจ ข้อยแนมบ่เห็นเด้ ตอนแรกข้อยนึกว่าลูก <laughs> เนี่ย ที่เพิ่นถ่ายคู่ลูกสาวเพิ่นน่ะ อ่ะ เพิ่นอยู่ข้างหลังน่ะ เอา ข้อยนึกว่าลูก แม่นบ่ เออ กับเพิ่น
แม่น แม่น แม่น
นึกว่าลูกตอนแรกนั่น ป๊าด อู้ ยินดีเนาะ ยินดีกับน้องมากเลย แล้วก็เห็นอยู่ในบ้านฮักด้วยนะ แบบแฟนคลับเอาลง โอ้ ไฟ
เก่งอีหลี บอกถึงว่า เพียงเวลา 1 ปีแหม
เนี่ย
สร้างบ้านให้แม่ได้สำเร็จแล้ว
แม่น
แล้วก็ซื้อรถด้วย รถตู้เนาะ ซื้อรถตู้ แล้วน้องก็มีแผนพร้อมว่า ผมเคยไปได้ยินน้องให้สัมภาษณ์สื่อหลายๆ สำนักว่า คืออุ๋งอิ๋งวางอนาคตไว้ยังไง อุ๋งอิ๋งบอกว่าอุ๋งอิ๋งก็จะเก็บเงิน แล้วก็จะซื้อที่ไว้ให้พ่อกับแม่นี่อยู่นำกันอยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะซื้อที่ไว้เป็นมรดกแหม
ค่ะ
สาวกุ๊ก อนาคตก็เอาไว้สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี้แหม อาจจะเป็นอาณาจักรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เนาะ เปิดอาณาจักรของเจ้าของเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่จังซี้เนาะ นี่แหละพูดถึงว่าในแนวคิดของน้องนะครับ น้องเป็นคนคิดแบบคิดไกลมาก คิดไปถึงอนาคตข้างหน้าแล้วทั้งๆ
ใช่
ที่น้องยังเป็นเด็กอยู่เลย ปกตินะครับ แม่น เฮาเด็กน้อยอายุส่ำเนี่ย ยังแล่นเล่น ยังอยากไปเที่ยวนำหมู่อยู่เนาะ สาวกุ๊กเนาะ แต่อุ๋งอิ๋งใช้เวลาตรงเนี้ยมาเฮ็ดงานแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ใช่
เนี่ย
เบิ่งรูปน้องแต่สมัยตะกี้เอาพี่น้อง แฟนคลับก็เอาลงสมัยตะกี้นอนนำงานนำหยังจังซี้เนาะ นี่แหละชีวิตหมอลำแต่ก่อน แม่น นี่ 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 นอนในใต้รถอีหล่า แม่น ช่วงแรกๆ ที่อีหล่ามาอยู่แหม เออ เพิ่นก็เอามาลงแบบ อึ้งแบบน้องทำได้ น้องมาถึงจุดจุดนี้ที่มีทุกอย่างเนาะ
กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้น่ะ
ใช่
น่ะ
คุณน่ะ น้องทำทุกอย่าง น้องสู้ น้องอดทน น้องอยู่มา
รูปนี้ขลังดีแท้
เออ เออ เนาะ
เนาะ รูปนี้ดูมีมนต์ขลังมาก
น้องอดทน น้องทำทุกอย่าง น้องเป็นที่รักของ FC พ่อแม่ FC ทุกคนนะ ชีวิตน้องนี่ แต่ก่อนนะ น้องเดินสายน้องก็แบบไม่มีคำว่าแบบ แล้วก็ไม่มีคำ
ไม่บ่น ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยสักคำ
แล้วก็ แล้ว
มีงานทุกมื้อก็ไปทุกมื้อ ขยัน
แม่น
ขึ้นเวทีก่อนหมู่ ลงทีหลังหมู่
แล้ว
แล้วก็หลายๆ อย่าง ลางมื้อก็สองงานสามงานก็มี
แล้วก็บ่ได้ยินว่า FC ว่าน้องเป็นจังซั่นจังซี่เนาะ น้องน่ารักตลอดจังซี่นะคะ
น้องน่ารักเสมอ บ่ว่าสิอยู่ บนเวทีหรืออยู่ข้างล่าง หรือว่า
ให้สัมภาษณ์
อุ้ย แต่นี่ให้สัมภาษณ์เก่งเด้ สกิลการให้สัมภาษณ์ตอนนี้เก่งมาก เว้ากับสื่อนี่ อุ้ย สื่อถามหยังมาเนี่ยตอบตรง
ใช่ แล้วก็มื้อก่อนนั่นก็เห็น อยากบอก อยากฝากแฟนคลับ ก็คือว่าในเรื่องที่เอาสัตว์เลี้ยงมาให้น้อง น้องไม่มีเวลา น้องไม่ได้อยู่บ้าน ก็คือแบบฝากเนี่ยว่า มันรับไม่ได้ไง ถ้าเป็นของขวัญของอะไร ตุ๊กตงตุ๊กตา ของอะไรได้ แต่
ของกินได้อยู่
ใช่ ของกินได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงนะก็คือสงสารเขา ถ้าเราไม่มีเวลาดู แล้วก็ไม่มีไอ้นี่ ล่าสุดก็ที่เพิ่นได้กระต่ายมา เพิ่นก็อยู่นำเพิ่น เห็นบ่ ถ้าเป็นสัตว์เป็นอะไรน้องปฏิเสธไปก็อย่าว่าน้องนะ เพราะว่าต้องเข้าใจน้อง น้องทำงานทุกวันไม่มีเวลาที่จะดู นั่นแหละ
ครับผมเนาะ นี่ก็คือเป็นข่าวสารเรื่องราวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม ที่เฮาสองคนได้นำมาฝาก FC แฟนคลับ ได้รับฟังกัน รู้สึกว่าอ่านข่าวนี่แล้วรู้สึกภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋ง เหมือนบอสโจว่านี่แหละ พ่อคือภูมิใจแท้
เนาะ
บ้านน้องใกล้จะเสร็จ 100% แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยตกแต่งข้างนอกสวยแล้ว ติดไฟสวยแล้ว ข้างในก็น่าจะกำลังบิวอินอยู่ ก็น่าจะเสร็จ 100% เร็วๆ นี้
ใช่
มารอเบิ่งว่าฤกษ์งามยามดีสิขึ้นบ้านใหม่มื้อใด
เปิดมื้อใด เปิดบ้านให้เบิ่งมื้อใด
แม่นครับ อ่ะ โอเค มื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ